มาครับ ครั้งที่แล้วเราเล่นแพ้คัดออกของผู้ชายไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมตช์การปล้ำแพ้คัดออกแบบ Eliminate ฝั่งของผู้หญิงกันบ้างนะครับ เราวันนี้เรามาดูสาวๆกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมขอเลือกตัวนะครับ ตัวที่ผมจะใช้เล่นเป็น หมามีรีอาริพลีเลยแล้วกันนะครับ เปิดฟอร์เขาไว้นะครับ วันนี้ จับกดที่ไหนก็ได้ แล้วก็อาวุธครับ อาวุธของผู้หญิงต้องมีไม้เบสบอล เก้าอี้ขาดไม่ได้ครับ กีตาร์ครับ อุปกรณ์หากิน รองเท้าแตะมา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ผู้สนับสนุนหลักใจดี สลิมจิม อนุญาตให้จับกดเพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จำนวนของคนที่ออกมาก็เหมือนเดิมฮะ หกสิบ วินาที ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับ ส่วนผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด ผมจะขอ เอาคุณแม่ชาลอตมาครับ ไชน่าครับ เอารอนด้าราวซี่ครับ อาซึกะก็ต้องมาครับ ขอเป็นชุดแดงเลยกันนะครับ แล้วก็ทิฟฟานี่สตาร์ตันครับ ทริสตาตัสมา น้องลีฟมอร์แกนครับ ขวัญใจผมเอง แล้วก็ขวัญใจวัยรุ่นครับ เบียงก้าเบแล เอาเวอร์ชัน WrestleMania สามสิบเก้า แล้วกันนะครับ ส่วนคนสุดท้ายขาดไม่ได้ครับ The Man Becky Lynch นะฮะ โอเคครับ จำนวน สิบ คนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะปล่อยออกมาทีละคนนะ เราเจอกับชาร์ลอตเลยนะครับ คนแรก โอ้โห มามิ มามิเจอมามิ
You heard the bell ring.
มามิเจอควีน
Match is underway. Falls count anywhere.
clothesline ปล้ำกันในสนาม SmackDown
There are no disqualifications.
ยุคเก่านะครับ
There are no countouts.
SmackDown Classic นะ
The disdain these superstars share for one another is palpable.
เหวี่ยงชาร์ลอต
The vitriol is through the roof.
กระแท ก
We won't have to worry about a ring containing them because this one can end up anywhere.
โอ้ย จับไม่โดน หนีนะฮะ
Look out!
กระโดดไม่โดนใครคุณแม่
Wildly throwing your body out of the ring like that is more often than not gonna provide such a result.
แม่เจอ แม่ละงานนี้
That was an example of boldness backfiring.
อุ้ยลงมาโดน ตบ
Uh-oh.
จะไซส์ไม่ได้ครับ
She finds an answer to Charlotte.
เอาเข่ากระแทกหน้า อือหือมันกันได้ทุก
Impressive reversal there.
ดอก กันได้ทุกดอก
Series of reversals.
อืม ต่อย
Oh.
ศอก
And a big boot.
ถีบ
Oh, oh, man.
ถีบยอดหน้าไปหนึ่งที
Fight is so close to an announce table.
กีตาร์มาครับ
Yeah, I'm just gonna step aside now.
เอากีตาร์ไปร้องเพลงเล่นก่อนนะ
By the sixth string.
คนต่อไปมาแล้วฮะ
When you're competing in a gauntlet match, what's the biggest mistake you can make? If you're an early entrant, you can't lose hope when you're exhausted and a fresh competitor heads to the ring.
โอ้โหเบกกี้ลินช์เลย ว่ะเดอะแมน ครับ
But if you're a late entry, you can't be too confident because tired or not,
วันนี้มีครบทุกรสชาติ แน่นอน ชาร์ลอตเอาเก้าอี้มา
any superstar
นี่เอารองเท้าแตะเคลี้ยง
poses a major threat.
ถีบหน้าอีกหนึ่งที
Just a continuous rush on Charlotte here.
มาแล้วครับ
The Eradicator treating Charlotte to some of that patented brutality she's so well known for.
เบกกี้ลินช์ โอ้แล้วนัด อุ๊ย เดี๋ยว ลืมเปลี่ยน target เฮ้ย นัดกันใส่ชุดดำเลยเหรอวะเนี่ย อือหื อ suplex ครับ
Suplex right on the arm.
ยืดยืดชาร์ลอต ดังนั้นปล่อยให้เขาเล่นงานกันไปก่อน บอกให้เล่นงานกันไปก่อน อย่ามายุ่ง
Chancla.
เราจะเป็นแผนก เอาไม่ยอมครับตาม อืม spear
Brought down. Lots of potential for injury here at ringside.
spear แบบ มินิ
These superstars better be careful.
โอ้โห ทุกคน เหมือนเดิมครับ จ้องจะเล่นเราอีกแล้ว มาขนมสลิมจิม
None of these things are fun to collide with.
ฝากเบกกี้ ลินช์ เอาหนีไม่พ้นคุณแม่ จับ
Staved off that attack.
อืมเสยครับ
German suplex released.
เออรอบนี้พิเศษนะครับ เพราะว่าจับกดที่ไหนก็ได้นะ อุ้ยอุ้ยดาบเคนโด มาอุ้ย
She gets going with that kendo stick. This match could be over real fast.
อืม หลังแดง อืม
Big elbow.
แล้วมากองอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย ทุกคนแย่งกันทำงานนะครับ
Slam.
ตัวไม่ได้ค่าตัวหรือเปล่า
Kip
โอ้โห สปริง
Next to step in the gauntlet is Belair, and she will not let this opportunity pass her by.
มาเบียงก้าเบแลครับ อากิ ต้ายังได้อีกหนึ่งนะ
I didn't know she was musical.
เอาเบียงก้าเบแล เมื่อกี้เลือกชุดให้เป็นอีกชุดหนึ่ง
Absolutely no telling what's underneath the ring tonight.
มาใส่ชุดนี้มา เออ เกมนี้ก็แปลกดีเหมือนกัน
She's clutching a bat. What, is there a sporting goods store over there?
ข้างบนปล่อยไปก่อนฮะ
Impact.
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่มา ตี
Steel chair.
เบียงก้า ตี เบกกี้ลินช์โอ้โห เบกกี้ลินช์เร็วกว่า
Delivered.
dropkick ไม่โดน
Scouted by Ripley.
อืม dropkick กันไปกันมาเนี่ยครับ วันนี้ก็จะเริ่มมีอาการมั่วๆแล้วฮะ สี่คนละ เหวี่ยงเข้าเชือก จับยกขึ้น เข่ากระแทกได้
Lands with a back kick to the body,
ฝั่งนั้น
hooking the leg
จัดการกันไปก่อนฮะมา
and
เราได้ signature แล้ว
driving her opponent down.
เอา เบกกี้ลินช์ กดชาร์ลอตครับ
Is it enough? Charlotte's still in this.
ยังไม่ได้นะฮะ
She shows that she's far from finished.
ดูว่าวันนี้ใครจะอึดกว่าใครมา
Buster. And a nice takedown.
อืม ชาร์ลอต spear ใส่
Would you look at that? The Queen allowing the W W E Universe to take it all in,
เอา อาวุธหมดแล้วครับ เออ มันจะหมดตอนไหนวะ
to experience the glory that is her presence. Looks like next up in the gauntlet, it's Asuka.
หรือโต๊ะก็ได้มา อาซึกะครับ คนต่อไป
Uh, the cover.
เออ อาซึกะก็ใส่ชุดดำ แต่เมื่อกี้เลือกให้เป็นชุดแดงว่ะ
Kick out, and you can see the frustration starting to build.
เกมมันปรับ เป็นชุด
Impressive to not even allow
default ให้หมดเลยอะ
Straight jacket locked in.
มันไม่ยอมให้เรา
Boom!
อู้
German suplex.
ไม่ท่าใส่ท่าไม่เต็มนะ
Extra luster behind that kick.
เมื่อกี้มันจับกัน เบกกี้ลินช์ใช่ไหม อืม ขัดขวางดีนัก ตลอด
German suplex.
อืม back kick ใส่ท้อง โดนคุณแม่กระแทกหลัง
Kidney. Golly.
อุ้ยอีกหนึ่งที
Quick thinking pays off.
จับได้เตะมา
Oh, Charlotte caught by the counter.
นี่ถีบยอดหน้า
Denied via a wicked punch to the stomach.
แบกกี้ลินช์พิง turnbuckle อยู่ จับ
Oh, from the top.
ทุ่มใส่ชาร์ลอตโดนไม่โดนไม่รู้
Nasty. Back. Here we go.
ฝั่งนี้เหินไปแล้ว เอ้า
A demeaning cage painted on Flair's face.
มันจับกันอยู่ครับ ท่าเลยไม่เต็ม ไม่ใช่ไม่เต็มดิไม่โดนเลยด้วย ซ้ำ
Well, that is a sign that definitely gets the point across. She's going under the ring now.
วันนี้เรา เอา ผมไปกดอะไรตรงนั้นนะ
Wait, coming down hard.
โอ้โห จับ back suplex อาซึกะยืดอยู่ รอนด้าราวซี่มาแล้วครับ แม้ว่าตอนนี้เธอจะออกจากสมาคมไปแล้วก็ตาม แต่ว่าในเกมยังมีมา จะยกไม่ได้ครับ อืม ทุบหลัง
Hesitate much longer.
ทุบ
She turns it right around with a counter.
ไม่แน่ใจว่าทัวร์นาเมนต์นี้มันใช้ ใช้ อ่า เครื่องแต่งกายอื่นไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าเลือกมาแต่ละคนนี่มันปรับเป็น ปรับเป็นค่าดั้งเดิมหมดเลย อืม เตะก้านคอรอนด้า ขึ้นมาใหม่เนี่ยชอบนักนะ ถีบ ตบ จับ เหวี่ยง กลับเข้ามา back ซู backbreaker ไม่ใช่ back suplex เตรียมตัว Riptide และ Riptide คนใหม่เนี่ยนะผมอะ อืม กดครับ เร็ว เอากดกันสองคนเลย กรรมการนับใคร หนึ่ง
The shoulder up in one.
อื้อหือ ไม่รู้นับใครเหมือนกัน แต่ว่าน่า น่าจะนับเรานะ เพราะเรากดก่อน แบ็กกี้ลินใช่ไหม เหินไป โอ้โห ได้สักที ฝั่งนั้นกดกันฮะ อาซึกะกด อาทิสตาตัสครับ คนต่อไป อันนั้นก็คุณแม่เหมือนกัน คุณแม่ในชีวิตจริง
Her way out of a bad situation.
แบ็กกี้ลินก็คุณแม่ในชีวิตจริงนะครับ มา ทิ้งศอก
S T O takedown.
เอาหลังกระแทกเวียงไม่ไป signature ก็ได้มา
Gouging going on.
เอ้า ไม่ติดเหรอ เฮ้ย เออ เมื่อกี้กดไม่ติด จับแบกนะครับ แห่นาค ทิ้งไปข้างหน้า เราขออนุญาต เอาแบ็กกี้ลินช์ออกคนแรกเลยแล้วกัน Riptide ครับ เรียบร้อย กดเลย กรรมการ หนึ่ง สอง ยัง โอ้โห เดอะแมนโคตรอึด ข้างล่างกดกันครับ เบียงก้ากด ลาวซี่นะ อุ้ย วืดวืดกระทืบได้ เอาทิสกดอสึกะไม่มีกรรมการนับ ปะโถ คนแย่งกันกดครับ แต่กรรมการมีคนเดียว มา อีแตะนี่ยังไม่ได้ใช้เลย อืม เคลี้ยงใส่หน้า คนที่แปดใช้หน้าครับ คนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
Is ready to make some noise.
ตัวแม่อีกเหมือนกัน อืม วันนี้รวมตัวแม่ ถีบ โอ้โห หลบได้ ตกเวที รู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยมีใครมาใช้อาวุธของเราเลยนะเนี่ย อุตส่าห์จัดมาเต็มขนาดนี้
Into the ring. Well-placed elbow to break up the maneuver.
มา สลิมจิม ตี เคลี้ยงสิอีกหนึ่ง ตรงนั้นกดกันแล้วครับ รู้สึกว่าใครกดใครมองไม่เห็น
Stop the count early.
อาชาลอตกด ใครสักคนหนึ่ง จำไม่ได้มีใครบ้าง อาซึกะหรือเปล่า ไม่ใช่ อาซึกะอยู่ข้างบน โอ้ใช้หน้า โอ้โถ ลืมไปเลยเนี่ย เริ่มวุ่นวายครับ เริ่มวุ่นวาย แต่ว่าแบ่งคู่กันชัดเจนนะครับ มีแต่เรานี่แหละที่แบบ มาเที่ยวเอาอาวุธให้ชาวบ้านเขา โยนบันไดเหล็กขึ้นไป
She's going for it.
ฝั่งนี้มีอะไรให้หยิบไหม
Kicks out before the two
ระฆังเข้าไปหยิบไม่ได้ว่ะ อาสึกะ นี่ เอ้า ถีบไม่เต็ม
Shoes on. It might be time to clear out.
โอ้โห โดนอาสึกะเล่นงาน โอ้โห หมุนเตะ
There's no
ตบก้นใส่อีก อาทิสกดเบียงก้าแล้ว กรรมการ
shoulder up even
พอจับกดที่ไหนก็ได้ทุกกรรมการก็จะเหนื่อยนะครับ
Have to believe that she's still in all sorts of trouble
คุ้มค่าตัวไหมเนี่ย เอ้า
She counters back on Chyna.
ทำอะไรวะ มาข้างบนกดครับ อุ้ยเราโดนถีบ มัวแต่มองข้างบน
Not even letting the ref get to the two.
แล้วไปกดไชน่า ไชน่ามันเพิ่งขึ้นมา
Care who or what.
โดนจับ ทุ่ม ข้างบนก็ทำอะไรกันไปนะครับ ใครดูตรงไหนทัน สนใจตรงไหนก็ดูตรงนั้นนะ ผมว่าดูไม่ทันจริงๆ เรียบร้อยครับ เบคลินช์ไปบัญชีไชน่าแล้ว กด ใครออกคนแรก หนึ่ง โอ้โห ยัง
Just won't stay
เบคลินช์โคตรอึดมา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจขึ้นมาแทรก ไม่ได้ตั้งใจขึ้นมาแทรก เราใช้ตัวช่วยได้นะครับ แต่ว่าเราน่าจะยัง กดไหวอยู่ เอาตรงนั้นกดกันฮะ ชาลอตกดเบียงก้า เอาเบียงก้าออกคนแรกว่ะ
This is very far from over.
เราก็ยังต้านท่ากันอยู่ข้างบน ตรงนั้น อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมัวแต่มอง ใช้ตัวช่วยแล้วกัน โอ้ย มัวแต่มองข้างล่างว่าเขาทำอะไรกัน ลืมไปว่าต้องกด มา รีบทาย เดอะแมนออกคนต่อไปแล้วกัน กรรมการ โอ้โห วิ่งขึ้นวิ่งลง อ้าว หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ เดอะแมนออก ต่อไปก็เปิดทางให้อีก อุ้ย เปิดทางให้อีกสองคนนะครับ โอ้ เราโดนเพชรดีกรี เรียบร้อย เฮ้ย ไชน่ามาถึง โอ้ กีตาร์ปักกลางเวที กรรมการ หนึ่ง ยัง โอ้โห แต่ว่า
Refusing to give up even an inch of
เกตวิ่ง เกตการยกไหล่วิ่งเร็วโคตร
by Rousey, looking for
ไชน่าขึ้นเชือกแล้วครับ ทำอะไร กระโดดไหม
trying to somehow
รู้สึกว่าคอกีตาร์ปักกลางเวทีอยู่ อ้าว ไม่กระโดดว่ะ
gloves, and
เออ หลอกให้ยืน โอ้ย กด
Likely going to have adverse effects on her. She's
อ่ะ กดอีกทีนึง หนึ่ง อันนี้เริ่มกว้างขึ้น ช้าขึ้น ไม่เป็นไร เพราะว่าน่าจะไม่ได้อยู่ในช่วงถ้าไม่ตาย ข้างล่างใส่ submission กันแล้ว
Well, this isn't gonna
อาซึกะใส่ชาลอต
a lot of damage.
ชาลอตเนี่ยก็อยู่นานนะครับ มาพร้อมเรา
Damage was certainly done, Michael.
อืม ลอนด้าใช่ไหม ถีบหน้า
Breaker. You had two necks, they would have broken both of them.
กลิ้ง หนีเลย ไม้เบสบอล
Connects and rolls.
ไม้เบสบอลนี้จะเป็นของใคร โอ้โห ชาลอตแดงทั้ง ทั้งตัวทั้งหัวทั้งแขน
Strike.
อื้อหือ เคลื่องไกลเหมือนกันนะ
Better put the rubber on the road already.
จัดการชาลอตนะครับ มีโอกาส
Forcefully delivered.
มีโอกาสเอาออกสูงทริสอย่ามายุ่ง เอาเหวี่ยงไม่โดนอีก อื้อหือ โดนจับซะ
And Asuka is stepping up.
เอง
Ooh, D D T.
อ่ะ คนต่อไปครับ คนที่เก้าแล้วครับ โอ้โห ดูเหมือนว่าจะวุ่นวายกว่าฝั่งของผู้ชายแล้วเนี่ย เพราะว่ามันกดที่ไหนก็ได้ด้วย ไม่มีใครยอมขึ้นเวที
On with the addition of Stratton.
อาทิฟฟานี่ สตาร์ตันครับ คนที่เก้า ดาวรุ่งน้องใหม่ คนสุดท้ายก็ต้องเป็นลีฟมอร์แกนใช่ไหมฮะ
And a kick out at two.
มา อุ๊ย
Dangerously close to ending it all there. Where in the world does one find such strength at this stage to kick out
อื้อ หื อ กดไม่ทัน มันเร็วนะฮะ เห็นแบบนั้นอะ
early in the count? Guys, they are getting way too close for comfort here.
อุ้ยโดนกระทืบ ยืดเลย น้องทิพย์ ทิฟฟี่ไทม์ อู้ย ลังกาหลังซะอีกหนึ่งที มา small package กดเลย
Shoulders down!
เอ้า ไม่ได้ครับ
Releases the hold.
Well, I think she sensed her opponent was about to break free.
ตัวเต็งวันนี้นะฮะ น้องทิพย์
Attack.
อืม
Unpleasant view there. Foot to the belly.
Oh, look at this.
จัดรัวๆ จัดรัวๆ อ่า ไชน่าขึ้นมา ไชน่าขึ้นมาอย่างนี้เป็นเหยื่อเลยฮะ กด มา อาการไชน่ายังส้มๆเหลืองๆเอ้า
Plenty of superstars waiting to take
เฮ้ยไชน่าออกเลยเหรอ
Lots of match left to go.
Check kick by Trish.
อืม โดนตบหน้าอีกหนึ่งที
Down.
คุณแม่บอกแย่งกูกดทำไมมาครับ
Liv
ลีฟมอร์แกน
next into the gauntlet.
คนสุดท้าย ขวัญใจผมเอง อู้ย โดนปั๊มอย่างเร็ว
That's really as close as it gets.
ข้างล่างกดกันก็ยังไม่มีใครออกนะครับ อ่ะ สองคนสุดท้ายยำกันอยู่ข้างล่าง แต่ตอนนี้เราสตันว่ะ ชาลอตขึ้นเชือก โอ้ย ทิ้งลำตัวลงมา กดกรรมการเร็วจังเลยนะทีถึงกูเนี่ย ยัง
That holds.
โอ้โห ถึงคิวผมนี่โคตรเร็ว
She's got Liv here.
ยังไปต่อได้มา อืม นี่สวนกลับได้ แต่ว่าช้านิดนึง เตะก้านคอเลย
Asuka saying, but it does appear quite insulting.
มา วันนี้เราจะต้องชนะเหมือนแมตช์ที่แล้ว จับ อุ้ย
Caught in the electric chair of
ชาลอต reverse ได้ว่ะ
Right hands will do it.
สองคนแรกอยู่บนเวทีนะครับ ที่เหลือก็ยำกันไปข้างล่าง จะทำอะไรบล็อกได้หมด ตอนนี้เตะก้านคอหลบได้เหมือนกัน โอ้โห มัน reverse โคตรดี ข้างล่างกดกันยังไม่ได้นะครับ เอ้า ข้างบนชาลอต เราโดนกดนะฮะ เฮ้ย โอ้โห มันวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆว่ะ ไว้ใจไม่ได้
Kick out.
ไอตัวแดงๆเนี่ย ไว้ใจไม่ได้ มาลีฟมอร์แกน มาช่วยชีวิตเอาไว้ ขอจัดการทริสตาตัสแล้วกัน
She lets go of the hold.
โอ้โห โดนทริส kick
Going to the well again.
เฮ้ย
Will it produce the
อย่าพึ่งกรรมการ หนึ่ง ยัง โอ้โห
Shows that this is still anybody's match at this
อื้อหื อไม่ได้ ไม่ได้ เกมนี้มันโหด ทริสไปจัดการ เอาทิฟฟานี่ ไม่นอนนานจัง
Great power.
Inverted suplex.
โอ้โห แล้วเราติดอยู่กับเชือกนั้นไปไหนไม่ได้เลย ตอนนี้
She covers for the pin.
โอ้โห stamina ไม่ไม่ไหวครับไม่พอทริสกดแล้วครับ มาทิฟฟานี่ Riptide
Along with
ชาลอตออกครับ
five more entries still to go.
อืม เราจัดการตรงทิฟต่อกรรมการกดหนึ่ง สอง
Ripley got her.
สาม
Clinch this one.
We still got a lot ahead of us with four more entrants on the list.
โอ้ ผมนับเร็วไป หน่อย อ่ะทิฟฟานี่ออกครับ เฮ้ย ทิฟฟานี่ไปโดนอะไรมา ตอนนี้เหลือลีฟมอร์แกน อาซึกะ ราวซี่ แล้วก็ทริสตาตัสครับ ตอนนี้กดกันข้าง ล่าง
She fights her shoulder up before one.
ไม่ได้
Incredible power to kick out at just
อาซึกะ ครับ อืมถีบหน้าอาซึกะมา ช้าไม่ได้ ช้าไม่ได้ อืม signature หน่อย
Facebreaker.
จับแห่หน้าข้างล่างลีฟมอร์แกนกดแล้วครับ อืม เทกระจาด
Kick out late into the match. I'm having a
How?
มามา
hard time believing that one.
กรรมการเตรียมพร้อมเลย กดผมนี่
Jumping complete shot.
ข้างล่าง
Face first.
เหมือนลิฟมอร์แกน จะ
Put things away here.
ใส่ซะ signature นะครับ
Morgan's starting to think she might have this.
แต่ว่า เราจัดการอาซึกะกันมา Riptide
Oh, we know what's coming up next.
กรรมการพร้อม ไหม
Ripley's got her hook.
พร้อม กรรมการ standby รอ
Asuka won't come back after that.
เร็ว หนึ่ง สอง
Two.
สาม อา ซึกะออกครับ
And another one bites the dust, but there are three opponents still on their way.
โอ้ ต้องมีสติกันนะเนี่ย
Put her in position now.
ดูเหมือนว่าเราจะ
Oh, driven face first into the apron.
มีโอกาสเพลี่ยง พล้ำสูง ไม่ปล่อยให้เขาจัดการกันไปนะฮะ เอาเอาลิฟมอร์แกนอย่าอย่าอย่า
Planted face first.
ข้างล่างปล่อยเขาอัดกันไปก่อน
Back suplex, no! Driven down.
ถ้าใครขึ้นมาแล้วก็เลือกคนนั้นแล้วกัน
Rousey showing her opponent exactly what she thinks.
หมุนสลิมจิมต่อครับ เหมือนว่ารอนด้าราวซี่จะขึ้นมาเคลี้ยงใส่เลย
Remembers who the better superstar is.
clothesline ลงมาข้างล่าง
Oh, straight forearm. She shoots up the top rope.
ขึ้นเชือก
Dangerous thinking.
From the top, through the air,
เอ้า อะไรกันวะเนี่ย
and connects.
เหมือนผมไปโดดใส่เขาเฉย โอเค ลีฟมอร์แกน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว น้องลีฟเดินไปไหนล่ะ
Watch out.
Liv Morgan not backing down.
ลังกาลงมา เล่นงาน
Not now,
เราเริ่มฟื้น ตัวฟื้นตัวช้าแล้วครับ
not ever.
พูดอะไรไม่ค่อยถูกแล้วเนี่ย มา ราวซี่
Clothesline.
ลีฟมอร์แกนตามขึ้น
That's a few times now she's taken a hit up in that region.
มาแก้แค้น แน่ จัดการ Riptide
Kick to the gut by Ripley, followed by
ลีฟมอร์แกนอย่าพึ่ง เรียบร้อย
there's the riptide.
ได้ปะวะ
Amazingly executed once more.
อ๋อหนึ่ง สอง
Two.
สาม
Another one down in this gauntlet, and there are still two more competitors to come.
เรียบร้อย ครับ ตอนนี้เหลือ สามคนนะครับ
Placed in the corner.
ทริสตาตัสกระโดดบูลด็อก
From the middle rope into a bulldog.
เอ้า เดี๋ยว target เราไปเล็งลีฟมา โอ้โห
Uh-oh.
โดนทิ้งขา
Double leg drop.
double leg drop มาทริส โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย แล้วเราไม่มีอะไรฟื้นตัว
Stratus put things away here.
โอ้ my god ยังอ๋อ
Believe it.
โอ้โหโอ้โห
Unbelievable. Kick out at one?
เกิดอะไรขึ้นวะ
Unbelievable. Like inhuman.
เฮ้ยเดี๋ยว
And Stratus thought she had it there, but she can't let up on her opponent now.
เกมนี้มันไม่ ธรรมดา เกือบ เกือบ dropkick กันไปมา
She waiting for? She's looking more focused on gesturing rather than flying.
ผมขอเล่นงานลีฟมอร์ แกนก่อน ทุบ ทริสตาตัสอย่าพึ่งมายุ่ง อืม ได้ได้ อืม
Ripley with the wherewithal to count.
reverse ได้ แต่ ว่าเล่นงานลีฟมอร์แกนก่อน เดี๋ยวเราคิดบัญชีกับ
Here comes
คุณแม่ทริสทีหลัง
time.
กรรมการกด
Yet another big move, guys.
หนึ่ง สอง
What?
ยัง
Only two? I had no idea where
อ๋อลิฟยัง ตัวยังเหลืองอยู่
just found the strength to kick out like that.
ยังไม่ถึง กับย่ำแย่ อืม เหยียบหลังเลย
Well, she did.
And there is a look of utter shock covering the face of Rhea Ripley after that outcome.
เป็นไงเบ่ง กล้ามโชว์ แต่ว่า ถ้าเราโดนอีกทีเราไม่รอดแน่ อืม reverse ได้ครับ มา
Cut off
จัดการ signature
with a kick to the gut.
อือ จังหวะมันประกันพอดี เฮ้ย มึงสนใจลิฟมอร์แกนมั้ง
Trish Stratus trying.
เรารวบกดได้มา
She covers for the pin.
รวบกดครับ กรรมการเร็ว หนึ่ง สอง
And she fights it off.
ยัง โอ้ โห
What does she have to do to put her away?
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
I'm asking myself the same question.
ไม่ ได้ไม่ได้ ประมาทไม่ได้เลย
Oh, tossed hard into the ring post.
เกมนี้ เหมือนเอาเป็นเอาตายอ่ะ
Ah, stops the legs.
โอ้โห นี่มันยากกว่าที่เราเล่นรวมทีม
She needs to stop saying she's going to bring it and actually deliver on the prompt.
ผู้ชายครั้งก่อนด้วยซ้ำ แต่ละคนคือ
The
ไม่ยอมกันอ่ะ โอ้เรียบร้อยแล้วครับ
complete
Face first.
ลิฟมอร์แกนจัดการ
The lights are dimming for Trish.
อ่ะกรรมการกดหนึ่ง เอามันออกไปทีสิ
Kick out.
เอ้า
Thought that was the end of her.
โอ้โห ทริสตาตัสโคตร
Amazing. I can't believe Trish was able to get the shoulder up in time.
อึด เฮ้ย
And with that outcome, maybe Liv just saw this one slip through her fingers.
เอาจริง ดิ มาแล้วฮะลีฟมอร์แกน ขึ้นมาละ อืม
Oh!
ช้าไม่ ช้าไม่ได้ ช้าไม่ได้ เกมนี้
What's she waiting for?
ทิ้ง อือหือ
She's looking more focused on gesturing rather than winning.
พูดไม่ค่อยถูกแล้วเนี่ย มาทริสตาตัส ยืดเสร็จแล้วก็ขึ้นมา
From the top.
กระโดด ทุบครับ โอ้โห ช้านิดหน่อยมา กดเลยแล้วกัน
B.
แดงไปทั้งตัวแล้วยอมแพ้เถอะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ
Odyssey.
Has been eliminated.
And now it comes down to the final entry.
ตอนนี้ เราสามารถจัดการลิฟต์ทายน้องลีฟได้แล้ว มา
Ripley setting up her opponent.
sorry นะ
Here it comes.
อืม กดเร็ว กรรมการ
No doubt Ripley just ended this.
เอาหนึ่ง สอง สาม โอ้โห ชนะมาจนได้
What an incredible match and win for Rhea Ripley.
โอ้โห หัวเราะเลยครับ มามิ รอดตายว่ะ
Here is your winner.
โอ้โห และกีตาร์ก็คือปักอยู่กลางเวที เอาผู้ชนะลีอาริปลี่ครับ การปล้ำแพ้คัดออก
After what seemed like an eternity, this gauntlet match
แบบ Eliminate ฝั่งหญิงนะครับวันนี้
has ended.
ถ้าชอบ ก็ลืมกดไลค์
Ripley scoring the victory tonight and sending another message that she has the women's division
กด Subscribe ให้ผมได้เลยกัน นะฮะ เจอกันใหม่ แมตช์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
on lockdown. We just saw game-changing power that could not be tamed.
โคตรเหนื่อย
You